ปัจจุบันเพศภัยเกิดขึ้นทั่วทุกหัวระแหง ยิ่งมายิ่งรุนแรงเป็นทวีคูณ และไม่สามารถคาดคะเนได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ด้วยเหตุนี้เมื่อภัยพิบัติมาถึง ย่อมนำความหายนะแก่ชีวิตและทรัพย์สินอย่างมหาศาล คนจำนวนไม่น้อยที่ไม่เข้าใจถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นของมหันตภัย จึงได้กล่าวโทษต่างๆ นานาไปตามความรู้สึกนึกคิด เหล่านี้ล้วนเพิ่มบาปให้ตนเองโดยไม่รู้ตัว ส่วนผู้ที่เข้าใจ ย่อมรู้ในความจริงที่เกิดขึ้นเป็นอย่างดีว่า เพศภัยเหล่านั้นมีต้นสายปลายเหตุมาจากอะไร ใครเป็นผู้บงการให้เกิดขึ้น และจะหาทางรอดได้อย่างไร ในขณะที่คนจำนวนมากกำลังต่อสู้หาทางแก้ไขที่ปลายเหตุ ซึ่งเป็นทางตันเกินวิสัยที่จะยับยั้งได้ เรื่องราวเหล่านี้มีเพียงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พุทธอริยเจ้าเท่านั้นที่จะเป็นผู้ไขความกระจ่างดังปรากฏในหนังสือ ขอน้อมกราบอัญเชิญพระโอวาท พระอนุตตรธรรมมารดา 10 บัญญัติที่เกี่ยวกับการนี้เพื่อส่งเสริมกันและกัน จากหนังสือพระโอวาท 10 บัญญัติ พระอนุตตรธรรมมารดา พระอนุตตรธรรมมารดา 10 บัญญัตินำบทข้อที่ 5 ชะตาฟ้าดำเนินถึงปลายยุค เพศภัยทุกข์ลำบากทั่วหัวระแหง ก้าวก้าวภัยใครรอดพ้นความรุนแรง ทำนาวาแล่นช่วยชาวโลกโดยทั่วกัน ขอเตือนลูกพุทธบุตรเดิมน้อมบำเพ็ญ รู้กฎเกณฑ์เจตนาฟ้าเป็นปราชญ์ได้ กับสุดท้ายเกิดคู่กันธรรมกับภัย เปลี่ยนหญิงชายทั้งฟ้าดินสิ้นยุคกาล หากบัดนี้ไม่มีภัยลงเก็บกวาด จะไม่เหลือปราชญ์สักคนเห็นเป็นแก่นสาร จึงให้เกิดน้ำลมไฟมารอนราน แปดภัยพาลพร้อมทำลายภัยสงคราม กำหนด 9 9 8 11 ภัยกระจาย ส่งรากษสพญามารห้ามาก่อเรื่อง หมื่นพันวิธีเก็บคนชั่วอยู่เนืองเนือง ดินฟ้าเสื่อมครบกำหนดหมดสิ้นชะตากาล อีกเพราะเหตุคนก่อกรรมคร่ำอาฆาต ถึงโอกาสสยบบัญชี60,000 ปีแล้ว หยกกับหินชั่วกับดีถึงทีแบ่งแนว แม่เห็นแล้วเลือดน้ำตาพาพรั่งพรู ประตูนรกเปิดปลดปล่อยป่องผีทวงหนี้ชีวิต มืดสนิทหน้าสถานวิญญาณวาบวูบ ใช้หนี้เคยทำเวรกรรมเงินทองเคยจองพันผูก โลกจะถูกสูบด้วยลมมหันต์ถอนรากถอนโคน ชำระหนี้ทั้งสามโลกเปลี่ยนแกนกลาง แม้กายร่างจะเป็นแกร่งเป็นเหล็ก เช่นเหล็กไหล ไม่พ้นไฟบรรลัยกัลป์รอดไปได้ กำหนดภัยแม่สั่งความ แต่น้ำตาเป็นเลือดนอง ตาย7ส่วนอีก3ส่วนทุกมหันต์ กระดูกถมกันเลือดท่วมใหญ่เป็นสายน้ำ ลืมหลักอริยะโลกีจิตคิดใฝ่ต่ำ ก้าวก้าวจะนำมหันตภัยนรกหมกเศษวิญญาณ ยากจะรอดภัยทุกเข็นเร่งสร้างบุญ อยากจะรอดภัยทุกเข็นเร่งสร้างบุญ พระจะหนุนให้ลูกสำราญตามบัญชาแม่ คนตื่นใจตามกลับนิพพานแท้ ไม่ตื่นแน่เจอภัยพิบัติขังในโลกัน มิอดใจทำลายหยกหมกกับหิน จึงตัดสินหย่อนสายทองล่องเรือกู้ ทุกหนทางหมื่นพันสายไม่ชุบชู ชีวิตอยู่หนทางเดียวคือขอรับวิธีธรรม หวังว่าพุทธบุตรจะทำจริงใจให้รู้แจ้งในญาณตน แล้วจงพากันกลับคืนยังดินแดนยนต์อันศักดิ์สิทธิ์ ตื่นตัวได้รีบเพียรกลับบ้านนิพพาน พระวจนะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กล่าวก่อนแล้วจึงประจักษ์ภายหลัง ย้อนหลังไปเมื่อปีพ.ศ. 2541 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เมตตาประทานพระโอวาทเปิดเผยความลับสวรรค์ถึงภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นในครั้งนั้น พระโอวาทพระพุทธจี้กง เวลาบำเพ็ญเหลือเพียง2 ปีเท่านั้น ทุกๆคนจะได้เห็น 7749 หากได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตา ก็ทำให้กินข้าวไม่ลง เวลานอนก็จะเห็นภาพนั้นมาหลอกหลอน คนที่ยังไม่กินเจก็ต้องพบเจอกับภัยพิบัติ ผู้บำเพ็ญหากยังไม่ทานเจก็ยากที่จะหลุดพ้นจากภัยพิบัติ คนที่ไม่ได้กินเจเมื่อภัยมาถึง ร่างกายก็จะเปื่อยเน่าไม่ต่างอะไรกับเนื้อไก่ เนื้อหมู สุดแสนทรมานก่อนตาย ก่อนหน้านี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพุทธอริยเจ้าได้เมตตา โปรดแสดงพระโอวาทย้ำเตือนเราทั้งหลายด้วยความเป็นห่วงว่า ให้รีบเร่งบำเพ็ญปฏิบัติ เห็นความสำคัญของกาลเวลา และภัยพิบัติอยู่ใกล้เพียงขนตา อีกยังแสดงบุญญาธิการให้เหล่าผู้บำเพ็ญได้ประจักษ์ ถึงพลังความศรัทธามุ่งมั่นต่อผู้บำเพ็ญมากมาย ต่างกระตือรือร้นกันฉุดช่วยคนรับวิถีธรรม ถือศีลกินเจ สร้างบุญกุศล ปล่อยสัตว์ อีกทั้งยังตั้งปณิธานใหญ่บุกเบิกธรรม ตั้งตำหนักพระน้อยใหญ่กันมากมาย โดยเหตุนี้จึงทำให้เวลาแห่งภัยพิบัติยืดเยื้อออกไป เวลาผ่านไป ผ่านไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีผู้บำเพ็ญไม่น้อยที่เกิดความลังเลสงสัย ขาดความเชื่อมั่นในการปฏิบัติบำเพ็ญ บ้างถดถอย บ้างหลุดหายไปจากอาณาจักรธรรม ส่วนที่ตั้งตำหนักพระก็ไม่ศรัทธากราบไหว้ อีกทั้งชาวโลกลุ่มหลง ขาดมโนธรรมสำนึก ไม่ละอายเกรงกลัวต่อบาป กล่าวโทษฟ้าดิน ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ผลกรรมเหล่านี้เป็นพลังแห่งความชั่วร้าย แรงอาฆาตเคียดแค้นถึงเวลาแล้วที่จะต้องชำระสะสาง ตอนนี้โซ่ตรวนกำลังจะปลดปล่อย เลือดที่ไหลมันไม่ใช่ของเราอีกแล้ว ก่อนหน้าเหตุการณ์ภัยพิบัติสึนามิจะเกิดขึ้น พระอาจารย์ได้แสดงประทับทิพยานเมตตา หลังจากนั้นได้นำวิญญาณของเจ้าเวรกรรม เจ้าหนี้เวรกรรมมาเตือนสติผู้บำเพ็ญ ณ พุทธสถานหมีเลอฝอเวียน อำเภอเมืองจังหวัดตรัง วันที่ 19 กันยายน พ.ศ. 2547 ประชุมธรรมชั้นชิวเต๋อปัน ศิษย์รู้หรือไม่ว่าสิ่งที่อยู่ภายนอกนั้นกำลังบอกความวุ่นวาย ไม่ใช่เฉพาะภายนอก แต่ยังมีภายในที่ไม่มั่นคงในธรรมะ ที่เห็นแก่ตัวมากขึ้น ที่ยังคิดว่าความตายยังมาไม่ถึง ฟังแล้วคิดว่าอยากจะตายอย่างไหน อยากจะเกิดจะตายอย่างไหนดีกว่ากัน ชีวิตทุกชีวิตที่เห็นในปัจจุบันนี้ คนที่บำเพ็ญนับว่าโชคดีที่สุด คนที่ตั้งปณิธานทานเจยิ่งโชคดีที่สุด พระอาจารย์ได้เมตตานำวิญญาณของเจ้ากรรมนายเวรเข้าร่างสามคน ทันใดนั้นก็มีเสียงร้องขึ้นอย่างน่าหวาดกลัวและสยดสยอง ฮ่าฮ่า พระอาจารย์เมตตา ฮ่าฮ่า มันกำลังจะมา ข้าคือเจ้าหนี้เวรกรรม กลัวกันหรือเปล่า ใครบ้างที่จะหลบหนี ไม่มีวันจะชนะข้า เรามาดีไม่ใช่มาร้าย อยากจะมาบอกว่าให้รีบให้รีบ หากไม่เร่งรีบแล้ว ไม่มั่นคง ไม่บำเพ็ญ เราจะบอกให้รู้ว่าสิ่งที่ชั่วร้ายมันกำลังจะมา มันกำลังรอ ไม่ใช่เฉพาะเรา รอเวลาอีกไม่นานแล้ว ใครจะรู้ว่ามันเป็นอย่างไร มันน่ากลัว ฮือฮือ น่าสนุกไหมล่ะ ฮ่าฮ่า คราวนี้ล่ะ คราวนี้มันจะได้เห็นกับตาว่าฟ้ามีจริง นรกมีจริง ตอนนี้โซ่ตรวนกำลังจะปลดปล่อย เลือดที่ไหลมันไม่ใช่ของเราอีกแล้ว ใครที่มันไม่มั่นคง คิดไปเลย ยิ่งคิดมากคิดไปเลย เราจะมาทันที สนุกจริงๆ เล่นกับพวกเจ้าสนุกยิ่งกว่าเล่นกับใคร ทุกๆวันพวกเจ้าทำอะไร น่าสงสาร น่าสงสารจริงๆ นั่นหรือคือพระพุทธะที่พูดว่าเวไนย เวไนยน่าสงสารก็เพราะอย่างนี้นี่เอง ข้าต้องไปแล้ว อีกไม่นานก็ต้องเจอกัน ฮ่าฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะเยาะเย้ยและเสียดแทงความรู้สึกก่อนออกจากร่าง ไม่ใช่คำขู่ 3 เดือนต่อมา เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ปลายปี 2547 วันที่ 26 ธันวาคม เหตุการณ์มหาวิปโยคได้เกิดขึ้น ให้เห็นเป็นประจักษ์ต่อสายตาชาวโลก มหันตภัย คลื่นยักษ์สึนามิ ได้ฉุดคร่าชีวิตผู้คนไปไม่น้อยกว่า 300,000 คน ในเวลาเพียงไม่กี่นาที เป็นโศกอนาถภัย เป็นโศกนาฏกรรมของเหล่ามวลมนุษยชาติที่ไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทย บัดนี้เราทุกคนจึงไม่อาจวางใจลงได้ว่าเมื่อไหร่มันจะเกิดขึ้นอีก และจะมาในรูปแบบไหน เพราะนี่เป็นเพียงการเปิดฉากของมหันตภัยร้ายเท่านั้น ความน่าสะพรึงกลัวกำลังคลืบคลานเข้ามาทุกขณะ กาลเวลาของโลกนี้ ขณะนี้ภัยเข้ามาถึงในตาเราแล้ว เมื่อชีวิตไม่ปลอดภัย เราจะมีทำอย่างไร และจะมีใครรอดพ้นจากภัยพิบัติได้ พระโอวาทพระพุทธจี้กง ภัยพิบัติลงสู่โลก ภัยจากไฟหรือน้ำล้วนเกิดจากดืดดาดทุกแห่งหน ศิษย์ควรที่จะสำรวจตนเอง กาลเวลาบัดนี้ถึงปลายยุคแล้ว ออกจากบ้านต้องดูอากาศ บำเพ็ญธรรมต้องดูกาลเวลา ครั้งหนึ่งณประเทศอินโดนีเซีย วันที่ 18 มกราคม ปีพ.ศ.
2541 พระอาจารย์ได้แสดงบุญญาธิการให้ศิษย์ในชั้นเรียนได้ประจักษ์ โดยให้เห็นภาพปรากฏขึ้นในขณะที่ทุกคนหลับตา นักเรียนคนหนึ่งได้ออกมาเล่าเหตุการณ์ที่มองเห็นด้วยสีหน้าตกใจ ด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่า ผู้น้อยมองเห็นทะเลใหญ่ มีแต่ความมืด มองเห็นศีรษะคน ท่อนไม้ ต้นหญ้า ลอยจับเป็นกลุ่มเหนือน้ำ ต่อมาผู้น้อยมองเห็นคลื่นทะเลใหญ่มาก แต่คลื่นนั้นมีแต่โคลน ทุกคนไม่สามารถหลุดรอดออกมาได้ จะเหลือก็เพียงน้ำและดิน ภัยพิบัติลงมา พระอาจารย์จี้กงทนเห็นไม่ได้ จึงเปิดความลับสวรรค์ บัดนี้ผู้บำเพ็ญธรรมสมควรทุ่มเท ออกแรง รีบเร่งปฏิบัติบำเพ็ญธรรม ศิษย์ทั้งหลายต้องเร่งฝีเท้า อย่าได้เฉื่อยชาอีกต่อไป สามารถทำได้เท่าไหร่ รีบทำ ภัยพิบัติมาถึง พวกเราจะปฏิบัติเช่นไร 1. คนเราต้องรู้จักสงบ 2. สวดมนต์ท่องคัมภีร์ ในช่วงเราสงบความคิดไม่ฟุ้งซ่าน ถึงเวลานั้นเจ้าต้องควบคุมความคิดของเจ้า ควบคุมอารมณ์ของเจ้า 3. พวกเจ้าสมควรรู้อยู่แล้ว ไตรรัตน์ หากเหลือฉันเพียงคนเดียวแล้วจะทำอย่างไร ฉะนั้นให้พวกเจ้าเอาสามสิ่งนี้จดจำไว้ในใจให้ดีเข้าใจหรือไม่ บำเพ็ญธรรมสามารถหลุดพ้นจากภัยพิบัติได้ไหม พระอาจารย์เมตตาต้องตั้งใจสร้างบุญกุศลอย่างแท้จริง บำเพ็ญตามหลักสัจธรรม บำเพ็ญธรรมไม่ยึดติดรูปลักษณ์ แล้วจะหลุดพ้นภัยพิบัติได้อย่างไร 1. ต้องให้คนหยุดฆ่าสัตว์ ให้ปล่อยสัตว์ สร้างความเมตตา เตือนทุกคนอย่าได้ฆ่าสัตว์อีกต่อไป ต้องปล่อยสัตว์ คุ้มครองสัตว์ หนี้เวรกรรมยิ่งมากก็ยิ่งแรง หนี้สินเวรกรรม 60,000 กว่าปียืนรออยู่ตรงหน้าประตูบ้านแล้ว 2. จัดตั้งห้องพระ จัดตั้งห้องพระก็จะมีดอกบัวหนึ่งดอก จัดตั้งห้องพระก็คือเรือธรรม นำพาเวไนยทั้งชายหญิงกลับคืนฝั่งธรรม 3. ตั้งใจจริงในการปฏิบัติบำเพ็ญ เป็นสิ่งสำคัญที่สุด คือสร้างบุญจริงกุศลแท้ ศรัทธาจริงในการฝึกฝนปฏิบัติบำเพ็ญ เมื่อเป็นเช่นนี้ศิษย์จะต้องเร่งรีบสร้างบุญกุศล เอาเงินทองไปฝากไว้ที่ธนาคารสวรรค์ ธนาคารบนสวรรค์ไม่มีวันล้ม เงินทองฝากไว้ในธนาคารบนโลก เมื่อธนาคารล้มอะไรก็ไม่เหลือ แต่ละคนต่างก็มีเรื่องส่วนตัวแตกต่างกันไป แต่ละเรื่องล้วนวุ่นวาย วุ่นวายกับตัวเอง ครอบครัว เรียนหนังสือ ทำงานหาเงินทอง วุ่นวายต่างๆนานา ขอถามศิษย์เคยวุ่นวายเพื่อเวไนยบ้างหรือเปล่า เวลาผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ไม่ว่ากี่วันหรือกี่คืน เวลาผ่านไปยากเอากลับคืน มีเงินให้ออกเงิน มีแรงให้ออกแรง รีบเร่งชักชวนคนให้บริจาคทาน ไม่เช่นนั้นเงินจะเป็นเพียงเศษกระดาษ ถึงเวลานั้นอยากจะสร้างบุญก็ไม่มีโอกาสแล้ว อาจารย์เปิดเผยความลับฟ้าแก่พวกเจ้าให้รับรู้ เพื่อให้รีบเร่งออกไปชักชวนคนที่มีบุญสัมพันธ์ ส่งเสริมญาติธรรมให้ทานเจ จัดตั้งห้องพระ รีบเร่งอย่ารอช้า ไฟไหม้มาถึงขนตาแล้ว พวกเราไม่ควรที่จะหลับจนไม่รู้ตื่น เตือนคนทั้งหลายที่ยังหลับให้รู้ตื่น เหตุการณ์ที่เกิดมีมานานหลายปีแล้ว ภัยพิบัติต่างๆ ลงมามากมาย เพื่อย้ำเตือนสติพวกเรา เวลาคับขันเตรียมอะไร 1 เตรียมใจที่สะอาดบริสุทธิ์ 2 เตรียมกายให้สะอาดบริสุทธิ์ คือทานเจ 3 เตรียมมหาเมตตาให้เต็มเปี่ยม 4 เตรียมขนเวไนย 5 เตรียมมันสมองที่ปราดเปรื่องพลังกายที่แข็งแรง 6 เตรียมความกล้าบรรจุให้เต็ม พระอาจารย์จี้กงเมตตา